สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่ารองเท้าขาดมักสื่อถึงการสูญเสียสิ่งที่เคยพึ่งพา หรือสิ่งที่เคยนำทางในชีวิต เช่น ความสัมพันธ์ งาน หรือสิ่งที่เคยมั่นใจ กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ เป็นสัญญาณให้คุณตรวจสอบเส้นทางชีวิตและความสัมพันธ์รอบตัวว่ามีสิ่งใดที่ถึงเวลาต้องปล่อยวาง ด้านการงานและการเงิน ในเรื่องงานอาจเจออุปสรรค หรือเครื่องมือที่เคยใช้ได้ดีเริ่มมีปัญหา อาจต้องปรับแนวทางการทำงาน หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนงานใหม่ ด้านการเงินให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เพราะรองเท้าขาดเป็นสัญญาณของการรั่วไหลของทรัพย์สินด้านความรัก ความสัมพันธ์อาจมีรอยร้าวที่ค่อยๆ ปรากฏ คุณหรือคู่รักอาจเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่เหมือนเดิม ควรพูดคุยปรับความเข้าใจกัน หากโสด ฝันนี้อาจหมายถึงการหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เก่าที่ไม่ดี เพื่อเตรียมรับสิ่งใหม่ที่เหมาะสมกว่า ด้านสุขภาพและจิตใจ สุขภาพกายไม่ร้ายแรง แต่สุขภาพใจอาจรู้สึกเหนื่อย เบื่อหน่าย หรือหมดไฟ ควรพักผ่อนและดูแลตัวเองให้มากขึ้น ฝันนี้เตือนให้กลับมาใส่ใจสิ่งพื้นฐานในชีวิต เช่น การนอน การกิน และการดูแลใจตนเอง โชคลาภและดวงโดยรวม โชคลาภยังไม่เด่นในช่วงนี้ หากคิดจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ให้ตรวจสอบความพร้อมก่อน อาจได้ลาภเล็กน้อยจากของที่หายหรือสิ่งเก่าที่ลืมไป แต่ยังไม่ควรเสี่ยงดวงใหญ่ในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ